หมดหรือยังครับ
ยังค่ะ
อ๋อยังนะฮะยังนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นึกว่าหมดแล้วนะฮะโอ้วันนี้
สวัสดีทั้งไอ้แครอทเลย
เหรอ อ๋อให้ทั้งแครอทเลยใช่ไหม
อ๋อนี่ลูกค้ากินยาวนานละ
วันนี้ก็ไม่เงียบนะขนาดเขาทำถนนนะครับ
ก็ได้เรื่อยๆลูก
ได้เรื่อยๆนะครับ
ไม่ถึงกระมง
เรื่อยๆก็ดีไหมอ่ะจะได้มีเวลาหายใจหายคอ
ดีค่ะมีเวลาเรียงของ เผ็ดไหมไม่เผ็ดค่ะ
เหรอฮะ
วันนี้วันที่3ลูกค้าเริ่มรู้ ว่าทางมีทางลัดทางไหนบ้าง
เหรอแล้วมาทางไหนง่ายสุด แม่ค้ายังบอกแม่ค้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่หน่อยนะพี่ค่ะจ้ะแม่ค้าก็นั่นมาเหมือนกัน
แม่ค้าก็มาทางปกติเหมือนกันเลย
แม่ค้าก็ติดเหมือนกัน สี่อย่างหรอก เพราะว่ามันมาทางไหนมันก็มาบรรจบกันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ นี่ขนาดบอกว่าขายเรื่อยๆนะฮะดูของหน้าร้านครับ หมดไปหลายรายการแล้ว
ได้เรื่อยๆลูกลูกค้ามาเป็นพักๆชุด
ครับ
มาแบบตกใจ
<laughs> มาแบบไม่ได้บอกนะผมมาแบบไม่ได้บอก มาถึงก็โผล่มาเลย
ก็เลยค่ะหมูยอมีนะคะลูกค่ะไม่ทานหรอก3อย่างเนาะ ขอบคุณค่ะ หมูยอมีนะคะลูก เอากี่ชิ้นคะตอนนี้มีชิ้นหนึ่งแล้ว เอาอีกชิ้นหนึ่งเหรอ เอาส่งมาเลยลูก ได้เลยลูก เอาอะไรอีกไหม เส้น
วุ้นเส้น
เหรอคะ รับอะไรเพิ่มไหมลูก เอาแล้วโอเค ไปค้าเชียร์หน้าดูเลย
อืมพอดี แม่ค้าคนยังไม่เยอะยังมีเวลาเชียร์นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนเยอะจะก้มหน้าก้มตายำอย่างเดียวนะครับ
หนูเผ็ดไหม5อย่าง ใส่ถ้วยใส่ถุงวะลูก ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อ
นี่ไม่เผ็ดมากปานกลาง
เขตกลางนะครับ
มาจังหวะเลอะหมดเลย
หืม
มาจังหวะตรงนี้เลอะหมดเลย
อ๋อไม่เป็นไรฮะจังหวะนี้เป็น พื้นที่ทำงานของแม่ค้าอยู่แล้วครับผม แล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะปีใหม่หยุดไหม
ไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุด
ขายยาวเลยค่ะ30 31 1 2 3
โอเคครับ
หยุด4 5 6 7
อืม
อยากฝากบอกว่าให้มาเที่ยวกันเยอะๆช่วงปีใหม่
นะ ฝากเลยฝากเลยชวนลูกค้ามาเที่ยวมากินที่ร้านพี่สุเยอะๆนะ
หลายหลายร้านก็ได้ลูก
อะไรหลายร้านก็ได้นะ
ถ้าจะเป็นต้องเป็นร้านนะ หนูให้อย่าง50ลูก
เผื่อเขาชมแล้วเขาอยากมาทานไง แหมน่ารักนะฮะ และร้านอื่นบ้างก็ได้ไม่ต้องมากินร้านนี้ร้านเดียว
มาเที่ยวกันเยอะ
<laughs> อ๋อ อย่างนี้ห่อเท่าไหร่ครับ
ๆ30จ้า
ห่อละ30
3 3 6 7 8 9 6 9อย่างเผ็ดไหมลูก ใส่ถ้วย เผ็ดประจานเนาะใส่ถ้วยใส่ถุงลูก ใส่ถุง
อืม เห็ดตัวนี้ก็มาทั้งห่อเลยนะฮะ
กินยังห่อใหญ่เงี้ยคุ้ม
คุ้มกว่าใช่ไหม อิ่มเลย
ได้สะใจเลย อะไรคะ
<laughs> เอาสวัสดีครับ
อันนี้
เติมของแล้วนะฮะเติมของแล้ว
พ่อขอพ่อแม่ขอที่ฉีดนะ เพิ่งมา อากาศลมมันแรงแล้วของเหนียวหมดเลย
อืม
เผ็ดบางจ้า
อันนี้ลูกค้าทานแบบแยกน้ำยำนะฮะ
แยกน้ำยำลูก
อ๋อผักนี้ต้องเอามาจุ่มน้ำก่อนแล้วฮะ
อ๋อมันนี่เอากับไม่จุ่มมันโดนลมแห้งลูก
อ๋อให้มันสดชื่นไว้
เพราะลมมันแรงมาก
ครับ
10 บาททุกอย่างค่ะ ยำฟรีลูก10 บาททุกอย่างยกเว้นเห็ดห่อใหญ่อะลูก
10 บาท10 บาทครับผมยำฟรี
เดี๋ยวก็สุกแครอทแล้วก็หั่นพริกไทยแม่นะ ไม่กดแครอทให้แม่ก็ได้ปะ ไม่ทัน ถือให้แม่หน่อยเนี่ยกดแค่นี้ก่อน
ครับผม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พอเรียงของปุ๊บเต็มหน้าร้านแล้วฮะ
ร้าน หัวหม้อหน้าร้านเก็บลูก
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เริ่ม
<laughs> ครับ
ราคาของ9อย่าง มี3นี่6อย่างเผ็ดไหมคะ ใส่ถ้วยใส่ถุง
6อย่างก็ 60เท่านั้นครับ
ค่ะ แรกเลยลูก นี่ตรงหน้าอก ไปกี่ร้อยบอก โอ้ย แรกก็เก่ง
มือพลวันกันอยู่เงี้ย <laughs> กระเป๋าตังค์นะฮะอยู่ที่นั่น
เออ นี่ตลาดสามคนนะลูก ไม่เผ็ดมากใส่ถุงใส่ถ้วยลูก
เดี๋ยวไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศนานเดี๋ยว FC ถึง
ก็ขายขนมค่ะ
ขายดีทุกอย่างนะวันนี้ คนละครึ่งก็ใช้ดีเนาะ
ได้จ้ะ
แม่หนูยืมมา500นะที่บ้านนะไม่ได้
อยู่บ้านใคร
ที่บ้านป้าเก่ง
เนี่ย นี่6 เอ้ย7อย่างลูก
70 บาทครับผมเมนูนี้
ขอบคุณค่ะ เอาพอได้7อย่างลูกค้านะคะหมูส่งใจรู้ไหม หมูยอหมดค่ะหมูยอมีอีกนะคะลูกค้า
คนไม่เยอะก็ยังเติมของไม่ทันเลยนะฮะสรุปแล้วกลายเป็นเติมของไม่ทันไปเลย
หมูยอหมดพ่อ
เป็นไส้กรอกนมเหรอพี่
ฮะ
เป็นไส้กรอกอะไรเอ่ย
อันนี้ไก่กรอบค่ะไก่อร่อยเลยอันนี้ลมควันลูก
อ๋อไก่กรอบ ลมควันนะครับ ถึงว่าเมนูนี้ออกดี พวกลูกชิ้นไส้กรอกแล้วก็ลูกชิ้นปลา
ใช่เด็กๆชอบ เผ็ดไหมคะ หน่อย ได้จ้ะ เดี๋ยวปานกลางให้นะลูก
กินไปเรื่อยๆก็เผ็ดแล้วปานกลางผม
ปานกลางก็เผ็ดแล้วลูกกินโห
ครับ โอ้โอ้โอ้ เหมากระจานแล้วครับแม่ค้า
ฮะ
<laughs> เหมากระจานแล้ว
อันนี้ห้าอย่าง
ครับ
อันนี้อุ้ยโนเส้นไม่มีเส้น
อ๋อถ้าไม่มีเส้นก็พอเนาะถ้วยเดียวก็พอละ50 บาทแค่นั้นเองนะฮะ ยำลูกชิ้นแซ่บ
ค่ะ น้อย
ๆชมกันต่อเลยครับ
ห้าอย่าง
เก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันยาวๆเลยอย่างนี้
ห้า แปด เก้าอย่าง10แล้วเอา9
อ๋อ10 อย่าง
10 อย่าง เผ็ดเป็นกลางเนาะ ใส่ถ้วยที่ถูกนะคะลูกค้า ลูกค้ามารถติดไหมคะ
โอ้ติดมาก
ติดมาก
ติดมาก
ติดมากคนใหม่ค่ะแม่ค้าก็ติดเหมือนกัน แม่ค้ามาก็ติดเหมือนกัน
ครับ ขนาดแม่ค้าเองยังไม่รู้ทางลัดเลย
ทางลัดทางลัดมันมีถูกแต่ว่ามันก็มาบรรจบกันอยู่ที่เดิมอ่ะ
<laughs> อ๋อ นี่
ปานกลาง
เขตปานกลางนะฮะ
สองทางสามทางมันก็มาบรรจบกันอยู่ตรงทางเดียว
ไม่วันหนูขี่มอไซค์อ่ะ ขี่มอไซค์ออกเรียนพละย้อนสอนขึ้นมาจ้า
ใช่
ว่า ออกกล้องน้องมือย้อนสอน
วันนี้เพิ่งมีเวลาคุยนะพี่สุปกติแล้ว
ใช่จ้ะปกติไม่มี
ไม่มีเวลาคุย
ลูกค้ามาเรื่อย
ใช่ วันไหนลูกค้ามาเรื่อยๆหรือว่าลูกค้าลองมาทานเองมายืนคุยกับพี่สุได้นะ
ๆอ่ะ ไม่ทันขอขึ้นช่ายหน่อยค่ะ
ยัง อ๋อยังมีอีกหลายอย่างอยู่ในหม้อใช่ไหมพี่ยังไม่สุกใช่ไหม
อ๋อเสร็จแล้วลูกอันนี้10 อย่างเนี่ย
เสร็จแล้วเหรออ๋อ10 อย่างนะครับ
ใช่หรอกรอผักแป๊บนึง
ถ้ามีเส้นก็ต้องเป็น2ถ้วยแล้วแหละ
ใช่ใช่ของถ้วยเหมือนกันลูกเนี่ย
อันนี้เหมือนกันนะครับ
ให้สองถ้วยเหมือนเดิม
อืม
น้ำต้องกี่คู่คะ สี่พอไหม ฮะ
สักโหลหนึ่งเอาได้พี่ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
ได้นะถ้าลูกค้ามาเยอะ
เออ
ไอ้ร้อยนึงพอดีจ้ะ ขอบคุณค่ะ นี่
อ๋อลูกค้าบางท่านเขาก็ไม่ได้ทำ คนละครึ่งเนาะ
ได้ใช่ อันนี้สามสี่ห้าหกเจ็ดลูกค้าเจ็ดอย่างใส่เครื่องมาม่าไหม
บางทียังลงทะเบียนไม่ทันนะครับ
ใส่ค่ะ
เผ็ดไหมคะทานเผ็ดไหม
เผ็ด เผ็ดแต่ไม่เผ็ดมาก
ปานกลางเนาะ ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วย
ถ้าสั่งเผ็ดนี่แม่ค้าจัดเต็มเลยนะฮะโกยพริกใส่อย่างเดียวเลย
กินเผ็ดอยู่แต่ว่ากลัวจะเผ็ดมาก
ครับ
อ๋อ เผ็ดมากอยู่จ้ะ
แม่ค้าทานเผ็ดเหมือนกันครับ
ได้ ให้เก็บถ้วยหมูสับไว้ไหม
อ๋อถ้วยหมูสับนี่
ให้เราก็ต้องมาใส่อีกรอบนึง
อ๋อแต่เราไปล้างแล้วก็มาใส่อีกรอบนึง
ไม่ล้างทิ้งเลยค่ะ
ทิ้งเลย พวกนี้มันเก็บไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
แล้วก็ทิ้งเลยลูก
เนี่ย
ในกลาง
ถ้าเผ็ดกลางๆยังโกยพริกเลยนะ
ยังมีน้ำไม่เผ็ดผสมอยู่
<laughs> ครับ เช่นเคยครับผมก็มาแวะเวียนมาชิมที่ร้านยำพิสุกันนะครับที่ตลาดนินจาเปิดขายอยู่จ้ะวันปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหน
ค่ะขายอยู่ค่ะ
ยาวๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์
พากันมาเที่ยวเยอะๆนะจ๊ะ
มาเที่ยวกันเยอะๆเนาะ
ใช่
ซื้อร้านพี่เยอะ
ร้านพี่ด้วยร้านคนอื่นด้วยอ่ะ
ๆเอาร้านอื่นด้วย
มาเที่ยวตลาดเลยค่ะจะได้คึกคืน
<laughs> โอเค โอเค <laughs> ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยำร้านสุเยอะๆครับสวัสดีครับ
จ้า อันนี้ก็มีไฟมีโคมไฟที่สวยแล้วนะ
อ๋อโอเคทิ้งท้ายไว้ด้วยสวัสดีครับ